สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สอง ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า เก้ากับสองนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า หนึ่งสี่เก้า หนึ่งเก้าสอง เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็สี่เก้าหนึ่งเนาะ จับคู่ก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสี่สี่เก้า หนึ่งสองสองหนึ่ง สองสี่สี่สองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี บ่ายตัวเด่นก็คือ เก้า กับ ศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า จับคู่ก็หกศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม สามเก้า เก้าหก หกเก้า นะคะ เจ็ดศูนย์เก้า สามหกศูนย์ สามเก้าสอง สามสองศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเนอะ จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ